มาเดินดูถนนนานจิงอีกรอบหนึ่ง เริ่มจากหัวถนนเลยครับ ไปสุดถนน นี่ครับคือตรงจุดเริ่มต้นแถวนี้นะครับ มี People's Park เนี่ยครับ รถรางด้วย มาเดี๋ยวลองเดินไปดูกันนะครับ วันก่อนเดินมารอบหนึ่งแล้ว นี่เป็นถนนคนเดินที่ใหญ่ที่สุดที่นี่ เขาบอกมีพื้นที่นะครับ ประมาณ 30,000 ตารางเมตร น่าจะมากกว่านั้นนะครับ ความยาว 1,528 เมตร โอ้ยาวเหมือนกันนะครับ โลครึ่งโลครึ่ง ถนนนี้บางส่วนก็กว้างประมาณ 18 เมตรนะครับ บางส่วนก็ 28 เมตรนี่อาคารดั้งเดิมครับ นี่เราต้องรอรถก่อน นะช่วงนี้มี รถวิ่งผ่านนะครับ มีห้างสรรพสินค้าชื่อยงอันนะครับ เปิดมา 106 ปีแล้ว โอ้แก่กว่าเซ็นทรัลของเราอีกครับ นี่ครับ สวยงามดีไหมครับ แต่ไม่รู้ยง อันนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ไม่รู้ครับ เพราะว่ารถรางมาครับ นะรถรางมานี่ก็จะมี ยุบลงไปนะครับนี่ รถรางครับ ถนนนี้ไม่มีปิดครับ เปิด 24 ชั่วโมง นะเดินเล่นได้ตลอด ทุกฤดูกาล ขอให้มาเถอะ มาด่วนมีป้อมตำรวจเคลื่อนที่ด้วย นี่รับรองความปลอดภัยแน่นอน ไม่ต้องกังวล ว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับเดินก็ นั่งรถรางฟรีครับ เป็นรถรางแบบมีล้อนะครับ ไม่ใช่เป็นรางแท้ๆนี่ครับ เชิญได้นะครับว่ามีห้างใดมารู้ด้วยครับ บ้านเราเจ๊งไปแล้วครับ แต่นี่ยังมีอยู่ครับ นี่มีเหล่าตำรวจคอยดูแลความปลอดภัย ชัวร์แน่นอนนะของบ้านเราอาจจะไม่มีอย่างนี้นะครับ ของเขามีก่อนถึงริมน้ำ ถนนเริ่มแคบแล้วครับ ช่วงนี้เป็นส่วนที่แคบที่สุดของถนนก็ว่าได้นะครับ เริ่มแคบแล้ว โรงแรมชื่อดังครับ Peace Hotel ถ้ามาพักที่นี่ก็ สบายครับ ไม่ต้องไปไหนข้างหน้าวิวสวย ของหอไข่มุกครับ นี่ สวยๆครับ ฝั่งด้านเนื้อคือผูท่งนะครับ ฝั่งเราคือผูซี <laughs> ผูท่งกับผูซีครับ ฝั่งนี้อยู่ฝั่งผูซีนะครับ ฝั่งนู้นผูท่ง